ครับ สวัสดีครับ เรากำลังอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมปั่นวิถีใหม่ตามรอยอารยธรรมทวารวดีนะครับสำหรับ ท่านที่มาถึงบริเวณงานนะครับ หลังจากที่ท่านได้ตรวจวัดอุณหภูมิแล้ว รบกวนท่านตรวจสอบรายชื่อของท่านที่บอร์ด ซึ่งเราจะแบ่งออกมาเป็น 4 กลุ่มนะครับ ทั้งกลุ่ม A กลุ่ม B แล้วก็กลุ่ม C นะครับหลังจากนั้นได้หมายเลขก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ staff นะครับ เพื่อลงทะเบียน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สนาม stage 2 ค่ะนะคะจากกาญจนบุรีไป
มีเครื่องดื่ม เกลือแร่ค อยบริการหลังจากที่ท่านเสียเหงื่อ มาตลอดเส้นทางนะครับ
ราชบุรีนั่นเองค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของเราก็จะผ่านสถานที่นะคะท่องเที่ยวใน
หลังจากนี้ก็ พักรับประทานอาหารเราก็จะ regroup start กันใหม่นะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
เพื่อจะเดินทางไปต่อ
นะคะจะมีทั้ง ที่เราอยู่ณตรงนี้นะคะกับอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์นั่นเองค่ะนะคะ
ที่ โบราณสถานพงตึก นะครับ เหมือนเดิมนะครับท่านก็
เป็นของจังหวัดกาญจนบุรีของเรามีทั้งพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะคะ
เซลฟี่
บ้านเก่าที่เราจะผ่านกันไป
แชร์ในโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะทานข้าวกันค่ะนะคะที่วัดขุนไทยทารามอำเภอท่าม่วงนะคะแล้วก็จะนะคะไปพบเจอกับวัดเขานางพิมพ์นะคะ
ทีมมาแชร์รับรองผลแล้วก็ เป็นอันเสร็จพิธีการแล้วก็เดินทางต่อเข้าจุด finish ที่
ที่เราจะ
สากลศรีนารายณ์นะครับ
ผ่านกันตรงนี้ด้วยมีโบราณสถานพงตึกแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่พิพิธภัณฑ์นะคะส
เดินทางต่อไปที่สากลศรีนารายณ์ ผมขอความร่วมมือกับขาแรงอีกรอบนะครับว่า
โกสินารายณ์นั่นเองค่ะนะคะ ระยะทางเนี่ย 92.2 กิโลเมตรนะคะ
เราจะปั่นไปพร้อมๆกันนะครับ
สำหรับ พี่ๆนักปั่นทุกท่านนะคะในวันนี้เนี่ยที่มาร่วมกิจกรรมกันค่ะโอ้ยก็คึกคักมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ผมอยากจะให้ความเร็วแม็กซิมัม สัก 25 ก็พอนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยว
ข้างหลัง
stage ที่ 3 นะคะจะเจอกันได้กับ
ที่ยืดระยะไปจะได้ตามเรามาทันเพราะว่ามันมีหลายจุด
ระยะทางทางสุพรรณบุรีมากาญจนบุรี
ที่
นะคะใครที่สนใจก็
เราจำเป็นจะต้อง
มาร่วมปั่นกันเยอะๆนะคะกับงานนี้ค่ะ
ยูเทิร์นแล้วข้ามถนน
ปั่นทางไกลตามรอย
ซึ่ง เราจะใช้วิธีจัดขบวน
ทวารวดีนั่นเองค่ะ
ณทางแยก สักครู่ก็จะมีรถมาดูแลท่านนะครับ
สุขภาพครับ
นี่คือโฉมหน้าของ
ได้สุขภาพแข็งแรงดีครับ
มาแชลทีม
เช่นกันครับผม เช่นกัน
C นะครับขอบพระคุณครับ
ได้เพื่อนค่ะมิตรภาพดีๆ น่ารักสุด
แล้วสุดท้ายท้ายสุดนะครับ
ได้สุขภาพแข็งแรงและความสุข
มิตรภาพ
อาหารอร่อยค่ะ
มีรถหลากหลายนะครับมีรถหลากหลาย
ได้อะไรได้มิตรภาพครับได้มิตรภาพ
ได้ความรัก
มีรถหลากหลายนะครับทำให้เราต้อง
ในกลุ่มหมู่คณะ
ชะลอเราจะไปกันเป็นกลุ่มนะครับ จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ
ได้รอยยิ้มค่ะ ได้ความสนุกค่ะ
เราก็จะไปกันอย่างช้าๆนะครับ
ได้ท่องเที่ยวได้ท่องเที่ยว
ผมรบกวนพี่ที่หันหลัง
ได้สุขภาพที่ดีค่ะ
กลับได้นะครับ
ได้เพื่อน
เพราะกลุ่มท่าน
มีความสุขมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ความสุขค่ะ ได้เพื่อนค่ะ
ได้อะไรดีอยากได้ผู้บ่าวได้ไหมคะ
ครับสำหรับท่านที่ ต้องการพลังงาน
อันนี้ต้อง
กลุ่มสี่ท่านสังเกต
ต้องหาเอาใช่ไหมคะ
หาเองนะครับ
อยากได้ผู้บ่าวแบบคนกำลังถ่าย
แต่ละท่าน
เนี่ยแบบคน
คลิป
พลังงานมาอย่างเหลือเฟือนะครับ
มาถ่ายเนี่ย
อ๋อได้สุขภาพที่แข็งแรงค่ะแล้วก็ได้มิตรภาพจากผู้ที่ร่วมปั่นด้วยกันนะคะ
ครับ มาแชร์เหล่านี้จะคอยดูแลท่านตลอดเส้นทางนะครับ สำหรับบางท่าน
แล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ที่ ระหว่างปั่นไปมีปัญหาอยากจะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะได้เพื่อน
ได้สุขภาพที่
ได้มิตรภาพ ได้ท่องเที่ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้สุขภาพดีแล้วก็ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยมาไม่เคยได้สัมผัสอะค่ะ
ครับมา
สุขภาพครับผม
นะครับ
สนุกสนานครับ
ยังไม่มา ไม่ใช่ว่า
อ๋อได้สุขภาพค่ะ
ได้อะไรได้สุขภาพที่ดีได้เพื่อนค่ะ
มิตรภาพสุขภาพ อะไรที่ลงภาพเนี่ยจะได้จากจักรยานครับ
รูปภาพด้วย
โอ้โหรูปภาพใช่ครับ
รูปภาพ
อันนี้ลืมไม่ได้
อันนี้ปั่นน้อยร้อยรูปค่ะ
ปั่นน้อยร้อยรูป
ค่ะ
ปั่นเพื่อได้ภาพ
ไม่ค่ะสุขภาพด้วยมิตรภาพ แล้วก็รูปภาพ แล้วก็ไขมันลดเนาะ
ได้ข้าวต้มมั้งครับ
ก็สวัสดีค่ะ
ปั่นจักรยานแล้วได้อะไรครับ
ได้สุขภาพที่ดีได้มิตรภาพที่ดีค่ะ
เช่นกันครับ มีความสุขครับ
ได้เพื่อน ได้สังคม
ได้ตอนไหนวะ
ออกกำลังกาย ได้พี่ๆน้องๆเต็มเลยครับ
ดีนะที่เขาไม่บอกว่าได้กับเพื่อนเนี่ยโอ้โห
ค่ะได้เพื่อน
ได้เพื่อน
ได้สุขภาพ
วิธีการก็คือ
ที่สำคัญได้เที่ยวด้วยนะคะอยู่ในกลุ่มที่ไม่รู้จักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกันมีความมิตรสัมพันธ์ที่ดีนะคะในกลุ่มของจักรยานนี้ก็จะเป็นอะไรที่น่าประทับใจเราก็จะได้เพื่อนใหม่ๆเยอะเลยนะคะ
ได้สุขภาพครับผม สนุกมันได้เพื่อนด้วย
โอ้ความสุขมากเลย คือตอนนี้ได้สุขภาพที่ดีนะมีความรู้สึกว่าสุขภาพน่าจะดี เหมือนตอนอายุ 40 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ดีใจครับ สุขภาพเราแข็งแรง มีความสุข ได้เที่ยวสวัสดีครับ
ได้ความสนุกสนานค่ะ แล้วก็พลัง
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ได้สุขภาพสิครับ
อย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
ปั่นจักรยานแล้วได้อะไรครับ
พูดตรงๆเลย
ได้ผัวใหม่
ผัวใหม่
ได้สุขภาพ
ได้สุขภาพแล้วก็ได้ภาพ
อ๋อได้สุขภาพค่ะ เริ่มต้นเลยไม่สบายหมอให้ออกกำลังกาย ทีนี้เราว่ายน้ำไม่เป็นหมอต้องว่ายน้ำกับปั่นจักรยานอันนี้ตัวเองอ่ะอายุเยอะหมอบอกว่าน่าจะปั่นจักรยาน มันจะปลอดทั่วหัวเข่าใช่ไหมคะก็เลยปั่นจักรยานตอนนี้ก็เลยหายแล้วค่ะแล้วสุขภาพดี แล้วก็ไม่มีโรคแล้วก็ได้เพื่อนได้เที่ยวขอบคุณค่ะ
ก็ได้สุขภาพแข็งแรงครับ
ได้เพื่อนได้ความสามัคคีค่ะ
อ๋อได้สุขภาพดีครับ ได้เที่ยวมีความสุขครับ
ก็ปั่นจักรยานเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจอย่างที่เขาบอกกันมานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะได้มากกว่านั้น ถ้าเรามีกิจกรรมเสริมมากกว่านี้ คือปกติคนปั่นกันเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว แต่ถ้าการมารวมตัวกัน ใช่ไหมครับ รวมตัวกันทำกิจกรรมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลากหลายที่เพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นปั่นบุญไปช่วยโรงพยาบาลช่วยโรงเรียนช่วยวัดใช่ไหมครับ หรือทำกิจกรรมเพื่อสังคมทำ CSR อะไรพวกนี้นะครับก็จะได้หลากหลายขึ้นถ้ามีการรวมตัวของนักจักรยานที่มากๆขึ้นนะครับ
ได้สุขภาพแข็งแรงได้เที่ยวด้วยได้เจอเพื่อนแล้วก็ได้มากินของอร่อยๆเลยค่ะ
อ๋อ ได้รู้จักคนเยอะครับ
กิจกรรมปั่นจักรยานก็อย่างที่หนึ่งคือได้สุขภาพครับผมที่สองคือมาได้เพื่อนต่างถิ่น แล้วก็ได้กระจายรายได้สู่ท้องถิ่นช่วยเหลือชุมชนในที่ที่เราไปปั่นหลาย ๆ ที่ครับผม
Just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer.
'Cause on Christmas I feel joy,
เอาทำไมมาช้าจังครับกลับแล้ว
The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is
แต้มที่เยอะที่สุดนะครับ
Christmas song. This is not a Christmas. This is not
ดังหน่อยดังไหนว่าง
a Christmas song.
สามารถเข้าได้ เลยนะครับ
This is not
น้องสตาฟของเราพร้อมให้บริการ
a Christmas.
ครับช่องไหนว่างเข้าได้เลยนะครับ
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
ขอให้ใช้ลักษณะการกลิ้งหรือการทอยนะครับ ไม่โยนนะครับ ใช่ครับใช่ครับเอาหมายเลขรวมมาได้ครับเรียนเชิญครับ
ผมขอแป๊บนึงนะ
หน่อยค่ะพี่ๆค่ะ
ขอพี่ขอแป๊บนึงนะขอหน่อยนะครับ ขอหน่อยขอกล้องนี้หน่อยนะครับ
ดูผลงานตากล้องนะคะ โชว์เหรียญหน่อยโชว์เหรียญหน่อย โชว์เหรียญก่อนค่ะนี่เราก็ได้รับเหรียญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการปั่นวิถีใหม่ตามรอยทวารวดีในครั้งนี้ stage นี้
หนึ่งครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับทุกท่านนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันบริเวณหน้าเวทีด้วยครับ
สำหรับทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมอยู่ก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้จากอพท
นะพี่ๆที่พักเหนื่อยอยู่ในร่มนะฮะ เรียนเชิญหน้าเวทีครับถ่ายรูปร่วมกันสักหน่อยนะครับ
7 ของเรานั่นเองค่ะยังไงอาทิตย์หน้าเจอกันแน่นอนนะคะบ๊ายบาย
นะวันนี้เราถึงเส้นชัยแล้วมาถ่ายรูปรวมกันและก็ร่วมกันสักหน่อยนะ